โอ้ย มันป่านนั้นตัวนี้ความโกรธของคนเนี่ยนะมันสั่งปองไปคนละทางแท้ อ่าเฮาบัดปองปองไปทางนั้น อ่า ผู้ลางคนบัดปองไปทางนั้นเนาะ <laughs> อ่า มันปองไปคนละทางว่ะ พวกหนึ่งคิดไปทางบาปนี่คิดง่ายๆ อืม คิดนี่ เป็นข้องจังบ้อง มึง มึงบ่อยู่ให้เมื่อใดกูสิลักข้าวโพดปักแตงมึง มึงบ่อยู่เถียงนากูสิไปลักของมึงมึงเลี้ยงไก่กูสิลักไก่มึงไปต้ม ไปจีลักหอดงัวหอดควายพุ่นน่ะว่ามันธรรมดานะสมัยมีงัวมีควายเดี๋ยวนี้ไปลักรถไถกัน <laughs> เอาไปว่ามันมันลักรถไถรถ ขี่อยู่คู่มือนี่จอดไว้ก็ไปลักของกันนะมอเตอร์ไซค์เสียคู่มือ <laughs> น่ะเป็นยังไงน่ะ ช่วงนึงไป หาเงินไปซื้อ ช่วงนึงไปหาไปลัก <laughs> หาวิธีลักน่ะปองต่างกันเลยเด้ เฮาเป็นเจ้าของรถแท้ๆนี่คันบ่มีกุญแจเปิด ขี่ก็บ่ได้เด้ เออเขาลูกกุญแจมีเขามาจังได๋ปั่นไปเลยมันโอ้ย นั่นฮู้จักมันได้ป้องมาได้กัน นั่นแหละ โอ้นี่ล่ะ ทางไปสวรรค์ก็ ป้องไปผู้หนึ่งทางไปนรกก็ป้องไปผู้หนึ่งมันนั่นมันคิดเอาเองเลย นั่นแหละ จังไทบ้านเฮาจังซี่ก็คือกัน บ้านไหนก็คือกันนั่นล่ะ หมู่เพิ่นชวนไปทำบุญเนาะเฮ้ยหันหลังปิลิ้นเสียโลด อ่าบ่ปองมาทางนี้วะนะ กันทางบาปลงไว้ บ่ได้บอกยาก อืม คิดเป็นหอมออดลอดไปโลดโอ้นั่นมันเป็นจังซั่น อ่าสมพ่อนี่ล่ะ ผีมาจากไส มาจากคน กันเฮ็ดบาปหน่อยก็ไปเป็นผีสัมภเวสี เนี่ย กันเฮ็ดบาปหลายก็ไปเป็นสัตว์นรก รองลงมาก็มาเป็นเปรต เนี่ย อ่ารองมาก็เป็นสัมภเวสี อ่า เปรตนี่มันถูกคุมขัง ไปไสบ่ได้ เนี่ย คือเขาสั่งให้อยู่จุดใดก็อยู่จุดนั้นกรรมอยู่จังใดก็อยู่จุดนั้น สัมภเวสีนี่คือไปเรื่อยๆบ่มีอยู่มีกินซุมเนี่ย บ่มีอยู่มีกินไป แล้วบ้านนี่ ได้ยินว่าข้าวบ้านนั่นสิเอาบุญไปแล้ว ไปกันย่ามพระสวดมนต์แลนจันเข้าป่าพุ่นน่ะ มันฮ้อนหู ฮ้อนใจว่าท่านน่ะปานไฟเผาเลย เอามืออุดหูสิแล่นเอาผีบัดนี้ หัว แล่นแต่นี่ก็ตกเมืองอุดรพุ่นแล้วล่ะ นั่นเพิ่นสวดมนต์ อันยามเพิ่นสิถวายทานมาแล้วบาดนี้ นั่นน่ะพุ่นนั่งอยู่รอหัววัดพุ่นเขามาวัดบ่ได้ เออ หมู่ได้กินเจ้าของก็ เบิ่งจังซี่เห็นเขาถือเมียบ้านผีซุ่มเขาเจ้าเคยทำบุญเออเขาเจ้าบ่ทันได้ไปเกิดนะนะ พูดถือไปถือมันลูกหลานมาทำบุญนี่ก็กูทิศให้พ่อแม่เอ้ย ลูกมาตักบาตรเด้อมื้อนี้ เอาอาหารมาตักบาตร ให้พ่อให้แม่ได้อยู่ได้กินเด้อ มื้อนี้ได้อาหารอันนั้นได้อาหารอันนี้ มื้อนี้มาบังสกุลให้เด้อนี่เสียผ้าเด้อ นี่ผ้าขาวนี่ผ้าไตรจีวรเด้อ นี่ผ้าห่ม นี่รองเท้าเด้อว่า มาก็ได้เมียแล้วล่ะ แนวกินก็ เต็มกระตาไผกระตามันน่ะนะไปกับผู้อยู่ทั้งคนขอแล้วบาดนี้ ขอกินแน่ขอกินแน่ล่ะเพิ่นหิวอ่ะ เพิ่นเข้ามาน้ำมูบ่ได้บ่ได้ท่านนักเทีย อันอันผีก็เรียกตนกันเนาะ เอ้าจะให้จักน้อยดอก จกออกจากกระตามา มันได้ให้ก็พอถึงมือท่านว้าย ใหม่มือเด้ บ่ได้กินจ้อย เนี่ย เอาไปแล้วลองไปอีกละบาดนี้ ไปเรื่อยๆเอาไปมาเนี่ยกินได้แม่นหยังบัด แนวใด เทวดากินบ่ได้แนวใดคนกินบ่ได้ ผีก็สิไปกินได้แหละ อืมแม่นหยังล่ะ แม่กินบ่ได้ ย่างนำทางไปก็เห็นหมาตายบ่รถชนมัน ฮะ มีผู้ไปกินว่าเน่าๆนะเหม็นตึงนะใครเหลืองนั่นเนาะแต่ยำๆอยู่นะ นอนยุ่มยำยุ่มยำนั่นน่ะ ผีซุมนี่ไปพอเลย นั่งเฝ้าไปเก็บกินนอนน่ะยำแตกป๊อกแปะป๊อกแปะโอ้ยมันหลาย อ่าพอหนอนเบิ้นกระดูดกินน้ำหนองมันไหลน้ำเดียวมันไหลนั่นน่ะ โอ้ยแซ่บหลาย นั่น อาหารผีสัมภเวสีเป็นจังซั่น อ่าอยากเป็นอยู่บ่ ฮะ หั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเรียกตนเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นเรียกตนนั่นน่ะ อ่าเพิ่นบ่อยากให้เป็นจังซั่นเพิ่นจังให้บอกรู้จักทำบุญให้ทาน อ่าจักรักษาศีลน่ะ เฮาบ่เห็นบัดนี้ คันเว้าจังซี่คือเว้านิทานให้ฟังเด้นี่ อ่าโอ้ยจะมาหาแนวมาตั๋วหลวงปู่นี่เพราะว่า <laughs> พวกบางคนว่าจังซั่นเด้ เออเพิ่นไปบัดนี้ ว่าตายไปนี่เพิ่นสิฮู้ดอก <laughs> ผู้ปฏิเสธมันเป็นจังซั่น ซุ่มหนึ่งเป็นผีโป่งเขาเรียกว่าผีโป่งผีพุ่ม ผีพุ่มก็คือคนเฒ่าแก่โบราณ เป็นเจ้าเป็นพญา เป็น ราชามหากษัตริย์ ซุ่มหนึ่ง เป็นผีพุ่ม สมมติว่าผีผู้พาดนั่นสิ เจ้าพ่อผู้พาดนั่นสินะแต่ก่อน มาหาอยู่ดิเจ้าพ่อผู้พาด ผู้พาดเท่านี้ละ พวกนี้ เป็นคนมาแต่พุ่นเป็นหลายหมื่นปีมาแล้ว เป็นคนปกครองบ้านเมืองมา ห่วงบ้านห่วงเมือง แล้วซุ่มหนึ่งก็เป็นแม่ทัพเป็นทหาร พวกนึงก็เป็นทหารเป็นลูกน้อง ไปแย่งแผ่นดินกัน ไปรบกัน ไปตั้งก๊กขึ้นผู้นั้นก็อยากเป็นเจ้าเมืองผู้นั้นก็อยากเป็นเจ้าเมือง ก็ยังประวัติศาสตร์บัตรเมืองไทยเฮานี่ละ พูด รบกับพม่าพม่าเขามารบเมืองไทย รบกับลาวลาวก็อยากได้ไทยไทยก็อยากได้ลาว ไทยก็อยากได้เขมรเขมรก็อยากได้ไทยก็รบกันนั่นแหละ ฆ่ากันตายไปฆ่ากันตายมากสิ แต่ก่อนน่ะเป็นอย่างนั้น นี่ล่ะซุมนี่ล่ะยกทัพใส่กัน ตายไปแล้วก็เป็นแม่ทัพยกหันละบาด นี่เป็นแม่ทัพยกหัน ก็เรียกเรียกว่าผีพุ่ม อยู่หันลูกน้องเป็นหลายร้อยเป็นแม่ทัพลูกน้องหลาย ปีกายนี่เขาถวายที่หลวงปู่อยู่อยู่จันทน์ อยู่จังหวัดจันทน์ มีที่อยู่หัน เจ็ดสิบไร่ เจ็ดสิบสองไร่มอง มองสิบสองไร่นั่นนะ ปลูกยางพารา ซุ่มหกสิบไร่นั่นนะปลูกหมักทุเรียนปลูกหมักเงาะล่องกอง เขาเจ้าจีถวาย เขาเจ้าถวายก็เพราะว่ามันขายบ่ได้ ขายบ่ได้มูลมรดกพ่อแม่ นั่นแหละ มันมีลูกสาวอยู่สี่คน ลูกสาวสี่คนเนี่ยบ่มีลูกจักคน นะแต่งงานอยู่ผู้หนึ่งหางบ่มีลูก อายุ แปดสิบกว่าปีแล้วว่าเนี่ย บ่มีผู้รับมรดก โอ้ยเฒ่ามาได้พากันขายกันนะทีว่าซั่น ไปบอกขาย บ้านในไทยกรุงเทพ ผู้หนึ่ง สิมาซื้อสิมาสิมาวางมัดจำเงิน พูดที่แรกสิมามัดจำตกลงราคากันแล้ว เมื่ออื่นเช้าสิมามัดจำเด้อ พอเมื่อเช้ามาเก็บเงินไปไม่เอาเงินแล้วสิมามัดจำสัญญากันได้ ขี่รถออกมารถชนกัน เจ้าของตายจ้อย ผู้สิมามัดจำกัน ห่วยบ่ได้บ่ได้ขาย ปีรุ่นมาตกลงกันอีกผู้นึงสิมามามัดจำอีก มื้ออื่น เอ่อกลับไปนี่สิเตรียมเงินเตรียมทองแล้วสิมาดอกว่าซั่น ตกลงกันแล้วไปนอนอยู่ไหลตายจ้อย ห่วยเลยบ่ได้ซื้อ มานี่ สี่พี่น้องก็พากันเฮ็ดไร่แล้วบาดเฮ็ดสวนน่ะ ขึ้นบักทุเรียนกับปีนเอาเองแล้วผู้เฒ่าไม่ยิ่งบาดเนี่ย ขึ้นบักเงาะก็ขึ้นเอาเองบาดเนี่ย หมากล่องกองหมาก มังคุดขึ้นเอาเองต่อยเอาเองนะมีแต่ผู้ยิ่งบาดเนี่ย ตายที่เฒ่ามามันขึ้นบ่ได้เฮ็ดจังไดบาดเนี่ย <laughs> โอ้ยถวายหลวงปู่ซะบัด ก็เลยไปถวายก็เลยไปรับที ไปรับทีก็เจ้า ไปรับเราบัดนี้ก็ ปีไก่ก็เลย เบากัน ว่าเอ้าเฮาทำบุญว่าซั่น มันบ่มีผู้มาเฮ็ดให้ซอยเขาเจ้ามาเก็บบางไม้บางเกาะบางทุเรียนลองกองอิหยังจ้ะ อ่ามังคุดจังซี่ ไปจ้างมาจังซี่ สิบกว่าคนเอารถไปรับเอาอย่างดี อ่ายามมื้อเช้ารับมาไว้ พอมาฮอดแล้วพอบ่ายเนี่ย บ่ได้ไปส่งยากหาบมาของมาลุงตุงตังไปจ้อย ผีบ่ให้อยู่ เออมองหันมันเป็น กองทัพทหารผีอยู่หั่นน่ะ เออนั่นล่ะ ก็สิฮู้นี่ปีกายนี่ สิไปอันนั้น สิไปพาเขาเจ้าเฮ็ดบุญอยู่ไฮ่หั่นล่ะ อุทิศให้พ่อแม่เขาเจ้านี่อุทิศให้เจ้าของที่เจ้ากรรมเจ้าหยังพวกผีจิตวิญญาณต่างๆผู้อยู่ก็สิได้มีความสุขนะไม่แต่ผู้เฒ่าแม่ยิ่งได้ตนเขาเจ้านะ บัดหลวงปู่พอไปพูนไปฉันจังหันอยู่อันจังหวัดตราดพุ่น มื้ออื่นเช้า สันหันแล้วสิมา จังจังมื้อนี้ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงจังมื้อนี้ อาจารย์ก้อยเกียรติเพิ่นไปก่อน ไปไปพาโยมไป ไปหาเจ้าของที่นั่นก็ไปจัดสถานที่ พาจัดสถานที่ เอา สาดเอาเสื้อเอาหมอนหยังไปที่เราเอาถ้วยเอาซ้ำไป ซอยไม่ออกเพิ่นเถอะ นะถ้าหลวงปู่มานี่ก็จัดที่รับที่นอนให้พระเจ้ามีเฮียนสองหลังก็ทำสะอาดเฮียนหลังหนึ่งไว้ให้กับห้องน้ำมาหลวงปู่มาก็จะได้พักนี่ว่าซั่นมารุ่นว่าซั่น มาในเว้ากันแล้วบัดบ่าย หกโมงหกโมง ครึ่งแล้วล่ะ หกโมงครึ่งแล้วไปมันมืดแล้วแล้วล่ะ กลับมาสั่นสิกลับมาระยองไปไหมมารับธรรมสถิตมาหา หลวงพ่อสิ้นเพิ่นอยู่นำหลวงพ่อสิ้นได้อาจารย์ก็เกียรติ มาในมา พ่ออันขึ้นรถว่าน่ะอันโซเฟอร์ขับรถผัดเอาเมียไปนำ เมียโซเฟอร์ก็ไปไปเฮ็ดซอยกันหั่นล่ะ พอออกมาวิทย์ไห้น่ะ ผีแล้วไปเขาเมียโซเฟอร์อยู่ในรถ <laughs> ผีแม่ทัพนั่นนะแม่ทัพนั่นไปเขา ไปเขาห้วย เจ้าคุณมาสั่น ว่าเว้ากับอาจารย์ก่อเกียรติว่าเจ้าคุณจะมามนต์หลวงปู่มาทำบุญจะมนต์มาจากไหนว่าสั่น อืม เดี๋ยวนี้มันสุลมุนกันเบิดแล้วดิว่าสั่นเดือนหนึ่งมานี่ ลูกน้องไม่ได้รับได้นอนนั่นพวกผีทั้งหลายน่ะ อ่า ห่วย จังว่าที่ได้มาเจรจากับเจ้าคุณนี่ละว่าสั่น อ้าว ผีว่าว่า <laughs> ต่อรองกันนี่รถ <laughs> บอกกันกับพระว่ากับเจ้าโซเฟอร์เมียโซเฟอร์ได้ผีเขา <coughs> ห่วยมนต์เพิ่นมาทำบุญแล้วจะมาทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางนี่แล้วเด้อ อ่ามันดีเด้อว่าซั่น ห่วย ดีอยู่ทำบุญเนาะว่าซั่นอ่า ผู้หัวหน้า ผู้หัวหน้าเป็นแม่ทัพผีนั่นน่ะ มาเนี่ยแต่ลูกน้องนี่ได้ยินว่าสิเอาบุญมานี่เดือนนึงนี่บ่ได้รับได้นอนนี่ว่าหลวงปู่สิมาซั่น เขาออกฮ้อนออกร้นเนี่ยเขาไปฟ้องอยู่นี่หลายเที่ยเลยก็เลยได้มาเจรจากับเจ้าคุณนี่ละว่าซั่น บ่ให้เพิ่นมาได้บ่ว่าซั่น ผีไปต่อรองเว้ากันบ่ลงเลยบ่แล้วกลับขึ้นไปหาเจ้าของให้เขาอีก <laughs> ไอ้เว้ากันเยอะอีกลงเว้ากัน ผีอยู่ในคนเว้าไปเว้ามาเอาผลสุดท้ายก็เจ้าของเขาก็โอ้ยถวายหลวงปู่แล้วทีว่าซั่น เออเออแล้วแต่เพิ่นสิว่าจังไดแล้วมันเนี่ยพวกผู้ขาอาศัยอยู่ซื่อๆเด้ว่าซั่นเจ้าของที่บ้านเนี่ย ผีเราบ่มีแนวเว้าบัดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่หลวงปู่บัดเนี่ย อ่าเขาว่าถวายเราเด้ <laughs> เฮ็ดจังไดว่าซั่น อันซุ่มนึงนั่นอยู่ลอกห้วยพุ่นมาเขตแดนพุ่นน่ะ ก็เลย บอกว่า จันกอมัน รายงานไปบอกเลย กันผู้ใดมันอยู่บ่ได้ก็มันหนีไกลๆว่าซั่นน่ะ ให้มันหนีไกลๆคือซุ่ม ซุ่มรับบ่ได้คือลูกน้องทหารเก่าน่ะนะ ไปรบมาแล้วก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยานะบ่มีศีลมีธรรมซุ่มนี่ผู้แม่ทัพนี่มีศีลมีธรรมอยู่ มองหันเป็นมองเขาตีดาบล่างดาบ มองแม่ทัพมองหัน นั่นแหละตั้งแต่พระเจ้าตากคุณไหม ทหารพระเจ้าตากไหม ฮะ โอ้ ย่านหลวงปู่หลายเนี่ย ว่าหลวงปู่สีมาว่าเลย นั่นเป็นไงโอ้นี่แหละเพราะว่าผีพุ่มมันเป็นอย่างที่ ตายแล้วบ่ได้ไปเกิดก็เตะเป็นทหารยุ่งสลัก นั่นเป็นทหารยุ่งสลัก แล้วก็คือ ปีห้าร้อยสิบเจ็ด ปีห้าร้อยสิบเจ็ดนะ ไปตั้งวัดใหม่ อยู่บ้านคำแค้น ไปหัวก็ไปอยู่ได้สิบห้ามื้อผีก็ไปเขาคนอยู่ในบ้าน ไปเขาไม่ออก เครียดต่ำถึงเด้อ ชื่อพญาจิตติไส้ พญาจิตติไส้มันนะ เครียดมันนะ เครียดแล้วไปบอกบักแลมาไปบอกบักแลมาว่าซั่น บักแลคือพ่อใหญ่แหล่เจ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่แหล่เราเป็นผู้ไปตั้งบ้าน เราเป็นเซี่ยวกันก็บอกกับผีเออพญาจิตติไส้นะ ไปผูกเซี่ยวกัน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเห็นผีเด้ ฝันเห็นผีก็ผูกเซี่ยวกันหักกันหลาย ว่าในม่นพระไปแล้วพระไปบอกเล่าบัดนี้ พ่อใหญ่แหล่บ่ไปบอกพญาจิตติไส้เด้บัดนี้ ว่าไปม่นพระมา มาใน ได้สิบหามือไปเขาคนเขาไม่ออกศูนย์ ไปเอิ้นบักแดมาเอิ้นบักแดมาเลย เนาะพ่อใหญ่แหล่มาแล้วโอ้ยไม่ใหญ่เหรอจะว่าเป็นหยังมาซั่น คือเดือมเพิ่มเดี๋ยวไปบอกบักแหล่มาบอกบักแหล่มา พ่อใหญ่แล้วเราหูจักแล้ว เออเข้าใจแล้ว ว่าเซียวเอิ้นไปวันเถาะ ว่าพญาจิตติไส้ในเอิ้นไป พ่อขึ้นไปห้องแม่ยังเหรอเฮ้ยนะเอิ้นโตเอิ้นโตเอิ้นเฮามาหยังมึงยังเอิ้นกูเคยเรียกว่าซั่นเอ้ามึงก็เป็นเซี่ยวกูบ่แม่นติว่าซั่น พ่อใหญ่แหล่ว่าก็พญาจิตติไส้ว่า แม่นอยู่ว่าซั่น เอ้าแม่นอยู่มึงเป็นหยังก็บ่ให้กูเว้านำว่าซั่น มึงเครียดนี่ยังไงกูกูก็เครียดนั่นแล้วว่าซั่นมึงเครียดนี่ยังว่าซั่น มึงกูก็เครียดตัวมึงไปม่นพระมามึงบ่มึงบ่บอกกูว่าซั่น มึงไปม่นพระดีมามึงบ่บอกกูว่าซั่น ถ้าเที่ยกูมาอยากรักษาศีลนำมึงกูก็สิมาได้ที่กูอยากอายว่าซั่น มาเครียดโอ้พระหูจักหูจักศีลจักธรรมเว้ยแต่ว่าแปลกเลยพญาจิตติไส้ผู้ใดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่แถวนั้นกันมื้อวันพระเอากล้วยไปไถไร่นี่ นอนบ่ลุกเลยเด้ เอากล้วยใส่เกียนไปฮอดหันน่ะนอนหล่น บ่ลุก ได้ไปเอิ้นพ่อใหญ่แหลมาบอก โอ้ยลูกหลานบ่จักเอ่อเสียวเอ้ยว่าซั่น เอ่อเขามาใหม่ว่าซั่นเดี๋ยวตอนนี้สิได้บอกได้สอนเขาดอกว่าซั่นเอ้า เดี๋ยวสิบอกเขามา สมาคารวะดอก ตัวสิเอาหยังล่ะเอาเราว่าซั่น <laughs> เอาเรากับยาสูบ <laughs> อ่าลางเที่ยก็ถามกินไก่ไปซั่นน่ะล่ะเนี่ย เขาก็ ย่างไก่ไปต้มไก่ไปจังซี่อ้าวมากินเด้อลูกยาปูเอ้ยเพราะว่า อืมแต่งพาเข้าไป อ่าแล้วก็เอายาสูบเอาเราไปจักจอกนึงซะเอ้า ยาปูว่าซั่นแม่ทัพมักกินเหล้าเด้อ่านี่ล่ะ ลูกหลานสิหลาบสิจื้อดอกบาดนี้ตอนนี้ต่อไปสิบ่เฮ็ดผิดดอกนะ ให้คุ้ยลุกใจซะแล้วลุกก้องจังขึ้นมาหากินหญ้าปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งบ่โลด <laughs> อะไรมันปานบ่เจ็บบ่เป็นจักเที่ยพุ่นเด้ไปเกี่ยวนอนเลยตาค้างทอดอ เลย กันมื้อวันพระเป็นจังซั่นกันไปเฮ็ด ให้หาอยู่รอดนั่นบ่ได้ เพิ่นมีศีลมีธรรมเด้แต่ว่า มีเป็นบางครั้งดอก กินเหล้าอยู่ ขนาดไปสิไปรักษาศีลแปดเนาะ เรียกว่าอัน ขอสุรานี่ เฮาบ่รับได้บ่ว่าซั่น โอ้ยก็บ่รับก็บ่ครบแปดซั่นแล้วว่าซั่นเอ้าหาเทียมหมู่พวกมานั่นเด้ว่าซั่น <laughs> แม่ทัพมันต้องรับแขกที่เพราะว่าผีก็ได้ <laughs> อ่านั่นล่ะ บาดนี้เว้ากันแล้วเออ อันแต่นี้ต่อไปเฮาสิได้บอกตัวเรากันมื้อวันพระมารักมาภาวนานำกันเด้อเพิ่นพาไหว้พระยามมื้อแลง บ่ายห้าโมงไหว้พระเด้ ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิไปฮอดสามทุ่มสี่ทุ่ม เออจังทำบัตร เออทำบัตรแล้วก็ให้เขาเจ้ากลับ มานี่เมื่อนั้นพระนั่งภาวนาไปพ่อหกโมง สี่หกโมงแลงเนี่ยพ่อสลัวเนี่ยจังไว้บ่ทันมืดดอก เออ นั่งนั่งสมาธิอยู่หมดไม่ออกก็พอออกเพราะเนี่ยแดกกันเรื่องข้างหลัง เพราะเนี่ยกับแปดสิบกว่าปีแล้ว ใกล้สิเก้าสิบปีแล้วเลยนะเป็นเชี่ยวปีแล้วมานั่งอยู่ข้างหลัง หมาเห่าสั่น ลางมาเนี่ย เมื่อแปดคำมา เห่าหน่อยว่าแต่นั่งปั๊บผมโดดใส่ดงเด้งเด้งหมาสามสี่ตัวสลางมา ห่วยพ่อใหญ่ลองไปเบิ่งดูว่าซั่นมันผู้ใดอยู่หั่นว่าซั่นมันคือจึงกัดกินเด้อว่าซั่น ลงไปห่วยมันบ่มีดอกว่าซั่น ลงไปพอลงลงแจ้งลงไปขั้นใดมิดซีเรียนนอนเก่ามัดจองยอกแยกอยู่ อ่า เบิ่งหันเบิ่งนี่มันก็เป็นเปลี่ยนเนาะว่าบ่มีดอกขึ้นมา เอานั่งน่ะ พอนั่งปั๊บเอาอยู่ล่ะโดดดงเด้งเด้งนี่ล่ะ สิกัดบาด ห่วยพ่อใหญ่บ่บ่คักบ่ลงไปเบิ่งกันหน้าว่า เอาลงโอ้ยบ่มีหยังหรอกยาคู่เพราะว่า <laughs> เอาผู้เฒ่าตะกี้เอิ้นแต่ยาคู่เนาะ ลงไป คกมันงอกๆแงกๆอีกละมิดซีดี ห่วย ขึ้นมา เอานั่งเอง พอนั่งปั๊บแล้วเฮาอีกละบาดนี่ดงเด้งๆอีกมามันมันหยังแท้ๆตั้งใจร่วมจิตมัน พอร่วมจิตได้เห็น พญาติจิตใส่ยางอ้อม ยางอ้อมไม่ใช่ อ้อมสลายเลยนะ ห่วย พญากิติไส้ที่จะปูบ้านเจ้า นึกในใจว่า กัน กันเป็นพญากิติไส้ละ ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมานั่งภาวนาเอากันอย่าไปย่างให้หมาเขาหน่อยมันรบกวนสมาธิบาปเด้ตกนรกเด้ เพราะวางสิปรากฏว่านั่งอยู่ทางหลังนี่ไหมหมาเศร้าเฮาหล่น บ้า มาไอ้ตัวนี่ว่าแต่พอเราว่าเราอยากมารักษาศีลแล้วแม่ว่า นี่ล่ะภาวนาไปมันก็เห็นอย่างไรว่า อืม จังว่ามันจื้อบ่ลืมมันแล้วว่า อันนี้ปีห้าร้อยสิบเจ็ด ปีห้าร้อยสิบเจ็ด อืม เดินไปล่ะผู้ลงคนเริ่มเกิดดีเนาะ อ่า ผู้ลงคนเริ่มเกิดห้าร้อยสิบเจ็ดละ เดินเติมบ่ได้ นั่นล่ะ อืมนี่ล่ะภาวนาไปมันม่วนไปจังซี่ล่ะ อืม นั่งเจียกับภาวนาไปกับไปนั่งอยู่ป่าช้า ก็จะไปเห็นซุ่มขี้บาปเนาะ เออขี้บาปคือพวกไต้ขั้ว เขาเรียกว่าไต้ขั้วคนตะเกาห้อง ไปตั้งวัดจังซี่ซุ่มไปทางบ้านจังซี่นะ สมมติไปตั้งบ้าน เออซุ่มหนึ่งไปตั้งบ้าน หาครอบครัวหกครอบครัวเจ็ดครอบครัวสิบครอบครัวไปอยู่ร่วมกัน ถ้าก็ไปจับทีจับปลาจับดงคือจังบันตันเลียนนี่ล่ะ อืม อ่า จับผู้นั้นเจียวจักไรกระถากของไม่ไปมองนี่ของข่อยเด้อ อันนี้ของเจ้าเด้อ ทางป่าของไผของมันไป ต่อไปก็เป็นไฮ่เป็นหน้าปลูกข้าวโพดบักแตง ปั่นกันแท้ขึ้นกระดำไฮ่น้ำหน้าก็มีเขาอยู่เขากิน นี่ล่ะ มองเป็นป่าเป็นดงกระถางลงมากับปลูกข้าวโพดบักแตง มีเป็ดมีไก่ก็ไปปล่อยไปให้ไปหน้า ซุ่มไทขั้วมาใหม่ก็บ่ทันมีเขามีน้ำก็ไปลักเขาเขากิน จ้ะ บ่ทันได้ปลูกข้าวโพดบักแตง อีแม่ใหญ่เพิ่นก็ปลูกข้าวโพดต้นนี้มันงามๆฟักใหญ่ๆเดี๋ยว เอาใบมันพันๆไว้อันนี้อย่ามาหักของแม่เด้อแม่สิจงไว้เฮ็ดแนวว่าซั่น อืม ไปมารุ่น พวกไทขั้วมาหักไปกินจ้อย มันจ้อยแม่ใหญ่ก็จมแล้วบาดนี้โอ้ยหากินตับกินไส้กินพุงมึงเพราะว่า เออกูว่าสิจงไว้เฮ็ดแนวเพราะว่า มักแตงมากนี่มักงามๆมักแตงกินมักแตงสร้างแต่ก่อนน่ะ ถางดงลงปลูกเป็น มักแตงจริงกูเอิ้นเนาะกูเมื่อเขาเอิ้นมัก มักแตงไทย มักเหย้าลาพีเด้ มักแตงละลายมักแตงจริงเขาเอิ้นมักแตงจริงมักแตงไทยเฮา ว้ายมางามๆเลยอันนี้อย่าไปกินนั่นแม่สิจงบ่เฮ็ดแนว พวกไทขั้วมาลักเอาเบิด ละ จมละบาดนี่เฮ้ยบาดนกกันเบิดนั่น นี่ล่ะ ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาก็มาลัก อืม ซุมนี่บ่ฮู้จักเขาวัดเขาว่า อืม ตายไปแล้วไทขั้วตายบัดนี้มาอยู่เพิ่นบ่ลึงฟ้าลึงดงมันบ่ล่ะ เฮ็ดบ่ดีได้กับสิผีหักคอนำแน่ตัวก็ป่วยไข้ เขาเรียกว่าไข้ป่าตายนะ จอยลงจอยลงก็ตาย ตายแล้วเขาก็ไปเผาแล้ว เผาผู้ลางคนก็ฝัง เป็นเขาเรียกว่าปราสาท ไปเผาคนละหม่องไปฝังคนละหม่อง หม่องซุ่มตายหาตายหงผูกข้อตายตกกุกไม้ออกลูกตาย ก็ไปฝัง เจ็ดปีจะขุดมาเผาผู้ลางคนกันกันจื้อได้กันกัน ลูกหลานเกิดขึ้นมา มีเงินมีทองไปขุดขึ้นมาเผา คนออกลูกตายนั่นใช่ซึ่งนี่ว่าได้ไปเกิดได้ซึ่งบอกลูกตาย ไปนั่งอยู่ไสก็โอ้ยเจ็บท้อง โอ้ยเจ็บท้องเลยผีอยู่ร่วมกันน่ะ โอ้ยเจ็บท้องสิออกลูกสิออกลูกสิเจ็บท้องสิออกลูกให้อยู่ซั่นละ อยู่น้ำมูหลายๆจังซี่ หมู่ไปไสก็ไปน้ำนองเจ็บท้องสิออกลูก โอ้ยแต่มันเป็นกรรมคักเด้อผูกพันคักเด้อ นี่ล่ะเออเพิ่นว่ามัน มันติดสมมุติ ติดความทุกข์ เนี่ยคนอยู่กับโลกของเพิ่นเรียกว่าสมมุติคำว่าสมมุติ มันติดจังซี่ล่ะบ่แม่น มันบ่แม่นธรรมดาเด้คือจังเฮา